สวัสดีครับ เอ็มจากช่อง maditth นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการขายหุ่นนะครับถ้างั้นเรามาลุยกันเลยครับ ก็เข้าไปที่อัปเกรดนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอที่เราจะมีหุ่นอยู่นะครับ ให้กด dismantle นะครับ ปุ่มนี้นะครับ เราก็จะเลือก หุ่นที่เราจะขายได้นะครับผม ทีนี้เพื่อนๆบางคนนะครับ บอกว่ามีปัญหาครับว่าหุ่นเนี่ยมันขึ้นเป็นสีเทานะครับ ก็เลยขายไม่ได้นะครับ วิธีแก้ทำยังไงนะครับ ให้เราจิ้มไปที่หุ่นตัวนั้นค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นเมนูแบบนี้ครับ หุ่นที่มันเป็นสีเทาอ่ะเป็นเพราะว่ามันตั้ง Favorite ล็อกไว้นะครับ เราต้องกดเอา Favorite ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ close นะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาให้เราขายได้แบบนี้นะครับผม อย่างนี้นะ พอขายไปก็จะได้ค่า GP นะครับ แล้วก็เงินนะ ทำแบบนี้นะครับ ขายเรียบร้อย 3 ตัวครับผม ก็หมดแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่part หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ